วันนี้เรามากินอาหารที่โรงแรม Prince Hotel
อ่ะ คนละเท่าไหร่ คนละเท่าไหร่ครับ ภายเวลา90 นาที ที่ Prince Viking ชั้นล่างของ Prince Hotel ที่ Shinjuku เดี๋ยวเจอกัน นะคะปูขายาวนะคะวิธีการสาธิตการฉีกปูขายาว โอ้ สองแงะ ระหว่างข้อใช่ไหม
ใช่ระหว่างข้อแล้วก็ดึงจากปลายด้านล่าง
อ๋อแล้วดูสภาพนะคะนี่กินเพิ่งผ่านไปประมาณสัก10 นาทีเองนะคะดูสภาพของเศษปูที่นี่ กาแตงอร่อยค่ะแต่พิซซ่าไม่อร่อย ดูสภาพนะคะกิน ปูนะคะเงียบให้ตรงนี้มันหักแต่ไม่ได้มันขาด หวายนี่ที่ตัวน้ำขาดแรงเกินไปนะคะแล้วก็ดึงออกมา ก็จะออกเป็นยวงค่ะยวงกุ้งไอ้ยวงปู อันนี้โยเกิร์ต อันนี้ดำๆนี่คือลิ้นจี่ค่ะคนญี่ปุ่นกินลิ้นจี่ดำๆอ่ะ
นะเอา
อันนี้
ซ่อมนะ
ส้อมจิ้มมีให้เลือกมีเอแคร์นี่ก็มีเอแคร์
มีเอแคร์มีมัชเมลโล่
มีขนมปัง
แล้วก็เอาเนี่ย จิ้มเข้าไป
เอาเอแคร์อันหนึ่ง
อันนี้ค่ะ
เอาเอแคร์อันหนึ่งป้าหนึ่ง
เอแคร์อันนึงเหรอคะ
อืม
ขอซ่อมใหม่นะคะ เพราะว่ามัชเมลโล่มันค่อนข้างจะเหนียวอ่ะก็ใหม่ไปอันนึง
อืม
อร่อยค่ะ เอแคร์ก็อร่อยนะคะ
อืม
ซ่อมใหม่
อืมไป
เกลือไม่เยอะๆอ่า
ดำๆอย่างเงี้ย ลองแกะดูสิ
เป็นลิ้นจี่เละๆด้วยครับ แต่ก็น่ากินนะน่ากินนะ
เดี๋ยวดูรสชาติเป็นไงลิ้นจี่ที่นี่ อุ้ยอร่อยไปเอามาเร็วๆอร่อยกว่าเมืองไทยภายในเวลา90นาทีเราจะกินกันได้นึกว่าจะกินกันไม่ถึง90นาที เราจะกินจนเวลาหมดแล้วเลยอีกแค่1นาทีรีบๆโซกันเข้าไปซะ พี่คิวทูนหน้าคิวทูนอิ่มจนพูดไม่ออกแล้วครับ กินปูหมดไปน่าจะหลายกิโลอยู่นะโต๊ะเราเนี่ย